สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอยู่กับเตยค่ะ วันนี้เนี่ยเตยมีแอปพลิเคชันแอปหนึ่งนะคะที่จะมาแนะนำทุกคนเพราะว่าแอปตัวนี้เนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับตัว LumiSpa ไอ โอ ที่เตยใช้ทำความสะอาดผิวหน้าทุกวันอยู่ คือแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยมันสามารถติดตามผิวหน้าเราว่าเฮ้ยสภาพผิวหน้าเราตอนเนี้ยมันเป็นยังไงบ้าง และนอกจากนั้นนะเขายังจะช่วยในการประเมินผิวเราว่าเราควรจะดูแลยังไง เลือกผลิตภัณฑ์ให้เราด้วยว่าถ้าผิวหน้าเราเป็นแบบนี้อ่ะเราควรจะใช้ผลิตภัณฑ์อะไร หรือว่านอนอยู่เฉยๆวิดูแล้วอยากได้อะทำไงอะกดสั่งซื้อค่ะ ของก็จะมาถึงที่บ้านเราแบบไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องออกไปไหนเลยอะทุกคน เรียกว่าเป็นการกำหนดเป้าหมายของเราอะด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ แบบอัจฉริยะขั้นสูงเลย อยากรู้ใช่ไหมว่า App Vera เนี่ยเขามีฟังก์ชันอะไรบ้าง เรามาที่ตัวแรกเลยคือให้คำปรึกษาเกี่ยวกับผิวหรือว่า Skin Consultation นะคะ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถสแกนหน้าเราแบบหน้าสด แล้วเขาก็จะใช้ระบบ เอ ไอ เนี่ยในการดูว่าผิวเราแต่ละจุดมีปัญหาอะไรบ้าง แล้วก็หาผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับเราเนี่ยมาให้ ตัวต่อไปคือตัว Shade Finder นะคะ เขาจะหาเฉดสีผิวของเราเนี่ยให้เข้ากับตัว บี บี Cream ใช้ปุ๊บแล้วทำให้หน้าเราเนี่ยดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น อันต่อไป Selfie Timeline ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเวลาเราใช้ตั้งแต่วันแรกนะคะ ก่อนที่เราจะใช้ผลิตภัณฑ์เลยเนี่ย เราสามารถถ่ายรูปแชะหนึ่งอันนะคะ เป็นรูปแรกแล้วเราก็ค่อยๆถ่ายไปทุกๆวัน เพื่อติดตามผลแบบ real time นะคะ ว่ามันพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นยังไงบ้างนะคะ before after เป็นยังไง และอันต่อไปนะคะ เหมาะสำหรับสาวๆแบบเรานะคะ คือตัว product catalog นะคะ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถกดเข้าไปดูได้เลยว่าผลิตภัณฑ์ของ Nu Skin เขามีอะไรบ้าง และพอเรากดเข้าไปปุ๊บอะมันจะมี detail แบบบอกเราหมดเลยอะคืออันเนี้ยเขาบอกเลยว่าเฮ้ยมันช่วยเรื่องอะไรบ้าง แล้วมันเหมาะกับใครบ้างนะคะ และฟังก์ชันต่อไปคือฟังก์ชัน Beauty Device Management ซึ่งฟังก์ชันตัวนี้เนี่ยเขาทำหน้าที่โดยการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อัจฉริยะอย่าง LumiSpa ไอ โอ ด้วยระบบบลูทูธค่ะทุกคน เพื่อที่เราเนี่ยจะสามารถออกแบบหรือว่าดีไซน์นะคะ ฟังก์ชันต่างๆ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้มาดูแลผิวหน้าของเราด้วยตัวเราเอง สุดท้ายแล้วที่ดีที่สุดเลย เพราะว่ามันคือการเลือกและสั่งซื้อถูกปะ กดสั่งซื้อนะคะ แล้วก็จ่ายตังอะไรเรียบร้อยกรอกข้อมูลที่อยู่นอนอยู่บ้าน ตื่นเช้ามาก็มีของมาส่งที่บ้านได้ทันทีนะคะ และถ้าถามนะคะว่าแอปพลิเคชันนี้เนี่ยเหมาะกับใครบ้างนะ เตยว่ามันเหมาะแบบทุกเพศทุกวัย เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นมิตรกับคนใช้งานทุกคนเลย เพราะเขามีหลายภาษาแล้วก็ฟังก์ชันในการเข้าถึงเนี่ยไม่ซับซ้อน คือกดเข้าไปรู้แล้วก็สามารถ follow ตามขั้นตอนที่เขาต้องการได้เลย เป็นแอปพลิเคชันที่ friendly มากๆ พูดขนาดนี้แล้วอย่าลืมเข้าไปโหลดแอปพลิเคชัน Vera ของ NuSkin นะคะ บอกเลยว่าแอปนี้เนี่ยสวยจบครบในแอปเดียวค่ะ